เรียนประธาน คณะกรรมการ และผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการกรมประมงทุกท่านครับ ผม นายพูนชัย อนันต์ นักวิชาการประมงชำนาญการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำบุรีรัมย์ วันนี้มานำเสนอผลการศึกษาเรื่อง การทดสอบลักษณะเชิงเพาะเลี้ยงของปลาช่อนที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์ในฟาร์มเกษตรกร โดยมีผู้ร่วมวิจัย สี่ ท่านประกอบด้วย นายพูนชัย อนันต์ นางพันธิพาบุรีรัตน์ นายวรพจน์ทิพยกุรานนท์ และนายสมศักดิ์รุ่งทองไมสุรี ปลาช่อน มีชื่อสามัญคือ Striped Snakehead ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Channa striata เป็นปลาพื้นเมืองของไทย อยู่ในสกุลเดียวกับปลากระสง ปลาชะโด ปลากั้ง และปลาช่อนงูเห่า พบได้ในทั่วทุกภูมิภาคของไทย และในอีกหลายประเทศ เช่น จีน ลาว พม่า เวียดนาม กัมพูชา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย เป็นสัตว์น้ำจืดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย ผลผลิตของปลาช่อนจากการเพาะเลี้ยงในปี พศสองห้าหกสาม มีผลผลิต หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ตัน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาทเศษ ข้อมูลจากกรมประมง สองห้าหกห้า การปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สัตว์รุ่นลูกมีลักษณะที่พึงประสงค์ดีกว่าสัตว์รุ่นพ่อแม่โดยเฉลี่ย โดยการคัดเลือก การจับคู่ผสมพันธุ์ และการประเมินค่าทางพันธุกรรม กรมประมง โดยกองวิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำ ได้ดำเนินการปรับปรุงพันธุ์ปลาช่อน โดยประชุมและคณะ สองห้าห้าสาม ได้นำปลาช่อนจาก สาม แหล่งเพาะเลี้ยงได้แก่ สุพรรณบุรี นครราชสีมา และสายพันธุ์ของศูนย์ มาเลี้ยงเปรียบเทียบ พบว่าปลาช่อนสายพันธุ์ของศูนย์ มีความเหมาะสมที่สุดในสภาพการเลี้ยงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมาประชุมและคณะ สองห้าหกหนึ่ง ได้นำปลาช่อนสายพันธุ์ดังกล่าว มาเป็นประชากรพื้นฐานในการปรับปรุงลักษณะการเจริญเติบโต โดยการคัดเลือกภายในครอบครัวจำนวน สอง รุ่น พบว่าปลาช่อนสายพันธุ์คัดเลือก มีการเจริญเติบโตด้านความยาวและน้ำหนักมากกว่าปลาช่อนสายควบคุมอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งการทดสอบนี้เป็นการทดสอบในสถานีหรือ on station สุภัทราและคณะ สองห้าสี่สาม การนำสัตว์น้ำที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์ไปเลี้ยงทดสอบในฟาร์มเกษตรกร นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะสามารถเห็นประสิทธิภาพการแสดงออกในลักษณะต่างๆของสัตว์ได้อย่างเต็มที่ ภายใต้สภาพแวดล้อมและการบริหารจัดการในทุกๆด้านของเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของฟาร์ม ดังนั้นจึงเป็นการสมควรที่จะนำพันธุ์ปลาช่อนที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์ไปเลี้ยงในฟาร์มเกษตรกร เพื่อยืนยันผลการปรับปรุงพันธุ์ และนำผลที่ได้เป็นแนวทางในการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงปลาช่อนให้เกษตรกรต่อไป วัตถุประสงค์ของการศึกษา เพื่อทดสอบลักษณะการเจริญเติบโต อัตรารอดตาย และผลผลิตของปลาช่อนที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์ในสภาพการเลี้ยงของเกษตรกร วิธีการดำเนินการ พ่อแม่พันธุ์ที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือ พ่อแม่พันธุ์ปลาช่อนพันธุ์ปรับปรุงรุ่นที่สอง ที่มีการเจริญเติบโตด้านความยาว และน้ำหนักมากกว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุม สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ และ ยี่สิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประชุมและคณะ สองห้าหกหนึ่ง ดำเนินการเพาะพันธุ์โดยคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลาช่อนที่มีขนาดใกล้เคียงกัน นำมาชั่งน้ำหนัก และฉีดกระตุ้นด้วยฮอร์โมนสังเคราะห์ โดยปลาเพศเมียใช้ความเข้มข้น สามสิบ ไมโครกรัม ร่วมกับดอมเพอริโดน สิบ มิลลิกรัม ส่วนปลาเพศผู้ใช้ความเข้มข้น สิบห้า ไมโครกรัม ร่วมกับดอมเพอริโดน ห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัม นำไปใส่ในถังพลาสติก ถังละ หนึ่ง คู่ คลุมด้วยตาข่ายพรางแสงเพื่อป้องกันปลากระโดดหนี ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากปลาวางไข่ เก็บรวบรวมไข่ และสุ่มสุ่มนับไข่จำนวน สองพัน ฟอง ต่อแม่ปลาหนึ่งตัว นำไปฟักในถังไฟเบอร์กลาสขนาด สองพัน ลิตร จำนวน สิบ คู่ต่อถัง หลังจากลูกปลาฟักออกจากไข่ได้ สาม วัน ให้ไข่แดงต้มสุกละลายกับน้ำสะอาดให้ลูกปลากินวันละ สาม ครั้ง สอง วัน จากนั้นให้ไรแดงวันละ สาม ครั้ง จนลูกปลามีอายุได้ สิบ วัน เริ่มให้อาหารผงร่วมกับอาหารปลาดุกเล็กพิเศษ และอาหารปลาดุกเล็กตามลำดับ ให้กินจนอิ่มวันละ สอง ครั้ง สุ่มชั่งวัดขนาดลูกปลาช่อน หลังการอนุบาลเป็นระยะเวลา หกสิบ วัน ทำเครื่องหมายลูกปลาช่อน กลุ่มควบคุมคือ ปลาที่ไม่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์ด้วยการตัดครีบหูซ้าย และลูกปลากลุ่มคัดเลือกคือกลุ่มที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์ ตัดครีบหูขวา ปล่อยเลี้ยงลูกปลาในฟาร์มของเกษตรกรสามรายคือ คุณนพวรรณ คุณมเลิศ และคุณวิชา ฟาร์มละ ห้าพัน สามพันหกร้อย และ สามพันสองร้อย ตัวตามลำดับ วิธีการจัดการ ฟาร์มที่หนึ่ง ฟาร์มคุณนพวรรณ พันชลิต อยู่ที่เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ คุณนพวรรณ ช่วงแรกมีการให้อาหารปลากินเนื้อขนาดเล็ก ให้วันละสองครั้ง ให้กินจนอิ่ม หลังจากนั้นปรับเปลี่ยนเป็นอาหารปลาดุกขนาดกลาง มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณหนึ่งครั้งต่อเดือน โดยการสูบจากบ่อพักน้ำ เปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟาร์มที่สอง คุณบุญเลิศนามวงศ์ อยู่ที่เลขที่ สิบหก หมู่ เจ็ด ตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ คุณบุญเลิศให้อาหารปลากินเนื้อขนาดเล็กเช่นกัน ให้วันละสองครั้ง ให้กินจนอิ่ม จากนั้นประมาณสองเดือน ปรับเปลี่ยนเป็นอาหารปลาดุกขนาดกลาง มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำหนึ่งครั้งต่อเดือน โดยใช้น้ำบาดาลสูบขึ้นมาพักไว้ประมาณหนึ่งคืน ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการเติมน้ำเวลาน้ำลด ฟาร์มที่สามของคุณวิชาพรหมจันทร์อยู่ที่เลขที่ หนึ่งสองหก หมู่ หก ตำบลบึงแก อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร คุณวิชามีการให้อาหารปลากินเนื้อขนาดเล็ก ให้วันละสองครั้ง ให้กินจนอิ่ม มีการเสริมด้วยรำละเอียด สอง กิโลกรัมต่อวัน หลังจากนั้นประมาณ สอง เดือน เปลี่ยนเป็นอาหารปลาดุกขนาดกลาง มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำหนึ่งครั้งต่อเดือน โดยใช้น้ำบาดาลสูบขึ้นมาพักไว้ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการสร้างอาหารธรรมชาติ โดยใช้ฟางแห้งและปุ๋ยคอกกองไว้บริเวณมุมบ่อหนึ่งจุดเดือนละหนึ่งครั้ง ตรวจสอบการเจริญเติบโต โดยสุ่มวัดความยาวและชั่งน้ำหนักลูกปลาเดือนละหนึ่งครั้ง โดยการทอดแหและลากอวนสุ่มปลาแต่ละกลุ่มในแต่ละฟาร์ม กลุ่มละ หนึ่งร้อย ตัว เมื่อเลี้ยงครบ สิบ เดือน ทำการสูบน้ำจนหมดบ่อ เก็บรวบรวมปลา วัดความยาว และชั่งน้ำหนักปลาแต่ละตัว นับจำนวนปลาที่เหลือรอด และชั่งน้ำหนักแบบรวม เพื่อหาอัตราการเจริญเติบโต และผลผลิตปลาในแต่ละบ่อ การวิเคราะห์ข้อมูล คำนวณค่าความยาวเฉลี่ย น้ำหนักเฉลี่ย ความยาวเพิ่มต่อวัน น้ำหนักเพิ่มต่อวัน อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ อัตรารอดตาย ดัชนีความอ้วน ผลผลิต และร้อยละผลผลิตในบ่อ วางแผนการทดลองแบบ อาร์ ซี บี ดี เมื่อวิเคราะห์ผลพบว่าไม่มีอิทธิพลของฟาร์ม ต่อน้ำหนักและความยาวที่เพิ่มขึ้นต่อวันในแต่ละเดือน ดังนั้นจึงทำการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกิดจากผลของวิธีการทดลองทั้งหมด ตามแผนการทดลองแบบสุ่มสมบูรณ์ และเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยด้วยวิธี แอล เอส ดี การวิเคราะห์ข้อมูลใช้โปรแกรมสำเร็จรูประดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลการศึกษา หนึ่ง เปรียบเทียบการเจริญเติบโตด้านความยาว พบว่า ปลาช่อนกลุ่มควบคุม เริ่มต้นมีความยาวอยู่ที่ หกจุดสามเก้า เซนติเมตร ส่วนกลุ่มคัดเลือกมีความยาวเริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ เซนติเมตร เมื่อครบ สิบ เดือน พบว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุม มีความยาวอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้าสาม เซนติเมตร ส่วนปลาช่อนกลุ่มคัดเลือก มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดสามหก เซนติเมตร แต่เมื่อเปรียบเทียบค่าทางสถิติพบว่าปลาช่อนในทั้งสามฟาร์มไม่มีความแตกต่างกัน สอง เปรียบเทียบการเจริญเติบโตด้านน้ำหนัก พบว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุมเริ่มต้นมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ กรัม ส่วนปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสามเจ็ด กรัม เมื่อเลี้ยงครบ สิบ เดือน พบว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุมมีน้ำหนักสุดท้ายเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดหกเจ็ด กรัม ส่วนปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกอยู่ที่ สี่ร้อย แปดสิบหกจุดเจ็ดสี่ กรัม เมื่อวิเคราะห์ทางสถิติ พบว่าปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกและกลุ่มควบคุมมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โดยเฉพาะปลาช่อนในฟาร์มของคุณนพวรรณ การเปรียบเทียบลักษณะต่างๆของปลาช่อนแยกเป็นแต่ละกลุ่มก็คือกลุ่มควบคุมและกลุ่มคัดเลือก ที่เลี้ยงในฟาร์มของเกษตรกร พบว่ามีอยู่สองพารามิเตอร์ที่มีความแตกต่างกันก็คือน้ำหนักสุดท้ายและน้ำหนักเพิ่มต่อวัน โดยกลุ่มควบคุมมีน้ำหนักเพิ่มต่อวันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง กรัมต่อวัน ส่วนกลุ่มคัดเลือกมีน้ำหนักเพิ่มต่อวันอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง กรัมต่อวัน ส่วนพารามิเตอร์อื่นๆ เช่น อัตราการเจริญเติบโตจำเพาะพบว่าไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติ การศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาที่ได้นำปลาช่อนไปเลี้ยงในสถานที่แตกต่างกันสามแห่ง ฉะนั้นเพื่อให้ทราบว่าสิ่งแวดล้อมจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของปลาช่อนหรือไม่ เราจึงได้ศึกษาเพิ่มเติมในด้านที่ตั้งและกลุ่มของปลาช่อนต่อการเจริญเติบโตและอัตรารอดตาย ลำดับแรก อิทธิพลของที่ตั้งฟาร์มต่อการเจริญเติบโตและอัตรารอดตาย พบว่าอิทธิพลของที่ตั้งฟาร์มไม่มีผลต่อความยาวและน้ำหนักที่เพิ่มต่อวัน และไม่มีผลต่ออัตรารอดตายของปลาช่อนที่เลี้ยงทั้งสามฟาร์ม ต่อมาเป็นอิทธิพลของปลาช่อนต่อความยาวและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นต่อวัน และอัตรารอดตาย พบว่าปลาช่อนทั้งสองกลุ่มมีความยาวและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นต่อวันในแต่ละเดือนไม่แตกต่างกันทางสถิติ ส่วนอิทธิพลของกลุ่มปลาช่อนต่ออัตรารอดตายในทั้งสามฟาร์ม พบว่าไม่แตกต่างกันทางสถิติเช่นกัน และอิทธิพลของปลาช่อนต่อดัชนีความอ้วนและผลผลิตพบว่าปลาช่อนทั้งสองกลุ่มมีดัชนีความอ้วนเริ่มต้นและสุดท้าย และผลผลิตไม่แตกต่างกันทางสถิติ แต่เมื่อพิจารณาจากร้อยละผลผลิตในบ่อพบว่าปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกมีค่าร้อยละผลผลิตในบ่อสูงกว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ต่อมาเป็นลักษณะเชิงเพาะเลี้ยงของปลาช่อนกลุ่มควบคุมและกลุ่มคัดเลือกที่เลี้ยงในฟาร์มเกษตรกร เราพบว่ากลุ่มควบคุมมีผลผลิตอยู่ที่ สองจุดหกสาม กิโลกรัมต่อตารางเมตร ส่วนกลุ่มคัดเลือกมีผลผลิตอยู่ที่ สามจุดสองสี่ กิโลกรัมต่อตารางเมตร ส่วนร้อยละของผลผลิตพบว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุมมีร้อยละผลผลิตอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกมีร้อยละผลผลิตในบ่ออยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกมีร้อยละผลผลิตในบ่อมากกว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุมอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติของน้ำในบ่อทดลองของเกษตรกรเราพบว่าคุณสมบัติของน้ำทุกพารามิเตอร์ มีค่าเหมาะสมต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำยกเว้นความเป็นด่าง ในฟาร์มของคุณวิชาที่มีค่าต่ำกว่าค่าที่เหมาะสม แต่ก็ไม่มีผลกระทบต่ออัตราการเจริญเติบโตและอัตรารอดตายของปลาในบ่อ สรุปและวิจารณ์ผลการศึกษาพบว่าสถานที่เลี้ยงที่แตกต่างกันคือฟาร์มของเกษตรกรสามราย ในจังหวัดบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และยโสธร และมีขนาดบ่อไม่เท่ากัน พบว่าไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตและอัตรารอดตายของปลาช่อน ลักษณะเชิงเพาะเลี้ยงของปลาช่อนทั้งสองกลุ่มที่เลี้ยงในฟาร์มเกษตรกรแต่ละราย พบว่าปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกมีอัตราการเจริญเติบโตด้านความยาวและน้ำหนักสูงกว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุมในทุกฟาร์ม สอดคล้องกับประชุมและคณะ สองห้าหกหนึ่ง รายงานว่าปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกมีการเจริญเติบโตด้านความยาวและน้ำหนักดีกว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุมเช่นกัน ปลาช่อนกลุ่มคัดเลือกที่เลี้ยงในฟาร์มเกษตรกรทั้งสามราย มีอัตราการเจริญเติบโตดีกว่าปลาช่อนกลุ่มควบคุม ซึ่งการศึกษานี้เป็นการนำปลาช่อนไปเลี้ยงทดสอบในฟาร์มเกษตรกร การบริหารจัดการในทุกๆด้านดำเนินการโดยเกษตรกรเอง มีความสอดคล้องกับงานวิจัยที่ผ่านมาหลายเรื่อง เช่น สุชาติและคณะ สองห้าห้าห้า ทดสอบลักษณะเชิงเพาะเลี้ยงของปลาหมอที่คัดเลือกแบบหมู่รุ่นที่สองและรุ่นที่สี่กับปลาหมอสายพันธุ์ของชุมพรเอง ดำเนินการทั้งภายในศูนย์และฟาร์มเกษตรกร พบว่าการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักและความยาวเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งสองสภาพแวดล้อม โดยปลาหมอสายพันธุ์คัดเลือกรุ่นที่สี่มีค่าการเจริญเติบโตสูงกว่าปลาหมอสายพันธุ์คัดเลือกรุ่นที่สองและสายพันธุ์ดั้งเดิม เช่นเดียวกับฤทธิกรและคณะ สองห้าห้าเก้า นำปลานิลจิรดาสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ปรับปรุงพันธุ์รุ่นที่สองและปลานิลจิรดาสามเลี้ยงเปรียบเทียบกันในบ่อดินของเกษตรกรจำนวนสามฟาร์ม พบว่าปลานิลจิรดาปรับปรุงพันธุ์มีผลการเจริญเติบโตดีกว่าปลานิลจิรดาสาม สรุปผลการศึกษาได้ดังนี้ที่ตั้งฟาร์มที่แตกต่างกันและสภาพการเลี้ยงของเกษตรกรไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของปลาช่อนที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์ที่เป็นสัตว์น้ำเป้าหมายในการส่งเสริมให้มีการเลี้ยงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และผลจากการปรับปรุงพันธุ์ปลาช่อนของประชุมและคณะ สองห้าหกหนึ่ง โดยวิธีการคัดเลือกโดยดูลักษณะภายในครอบครัว On Station และการทดสอบลักษณะเชิงเพาะเลี้ยงของปลาช่อนในฟาร์มเกษตรกร on farm ในครั้งนี้ เป็นการยืนยันได้ว่าปลาช่อนที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์แล้วมีความเหมาะสมที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถนำไปเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ได้ต่อไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนและช่วยเหลือให้งานวิจัยครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดี ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ